Prayer for fate depart.
ผอมอะ
อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะ
วิดพื้นวิดอะไรมันทำให้
มันก็ผอมไหมนะ
กล้ามเนื้อมันเพิ่ม
เดี๋ยวมันแบบคนที่อะไรล่ะ
มันต้องมีอะไรมากดดันให้ผอม
แต่ว่า มันต้องมีอะไรกดดันให้ผอมอ่ะ
หรืออาจจะอ้วนไปเลย เป็นคนรัก
ถ้าจะตัวเท่าหมี
หล่อ คนรักผู้หญิง
ขอกลับบ้านนะตัวเนี้ย
ของพี่
ขอให้ไหม ให้เนาะแต่จะเก็บไว้ทำไม
ไม่ให้
ขอผมขอครับผมขอก่อนนะมันขี่ผมทุกวัน
ปีแล้วพี่จอนน่ะติดหมีตัวนี้มาเลย ขอเขาเขาไม่ให้แต่ว่าแฟนคลับไปซื้อให้แบบคล้ายๆแบบซื้อให้ตัวเริ่มเลยว้าวน่ารัก ก็เคยใฝ่ฝันว่าอยากเข้าบ้านเอฟมาเพื่อมากอดหมีตัวนี้
ใช้ตัวเดิมเหรอ
แต่พอเข้ามามัน
ไม่รู้ว่าพี่เคยดูเอฟพี่แบบพี่ดูอ่ะพี่เห็นมันแบบห้องไว้มันพวกกองเกิดกีตาร์นะก็เคยคิดเข้าไปมึงมันใส่ให้หนักเลยเข้ามาก็ใส่อยู่คนเดียวทั้งบ้านอ่ะตี
ปีที่แล้วตัวนี้เราไม่อยู่ เอาไม่อยู่ไปไง
สมใจแล้วนะตีทุกวัน
เฮ้ยเราจากกูกบไปไหนอ่ะ เอาฟังเพลง
กินไม่เป็นสักอย่าง
เราไปไว้ไหนอ่ะ
ทุกถ้อยคำคำพูดจาอ่อนหวาน
ดึงด้วย โชว์อ่ะอ๋ออยู่นี่ <laughs> โง่จริง เราลงละโทรศัพท์ครูมีเกมเยอะแยะเลย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม เฮ้ยมันมีเกมอ่ะ
เกมนี่จะเกมอะไรก็ไม่รู้เล่นไม่ได้สักเกม
อ้าว
มันเป็นแค่ effect sound เฉยๆมันไม่ใช่เกม
อันนี้เหรอ
มีรูปด้วยเหรออ๋อ
ใคร นี่อันนี้ใครสักคนพี่ว่า นี่พี่ซอนเคยเห็นพี่ซอนปะอยากเห็นปะ
นะ
ไม่เอาชอบ
น่ารัก
MV เหรอ
น้อง
ชอบ
MV ป่ะ
รู้จักใคร
พี่ซอน น่ารัก
อายุ19เอง
บอสปิดเพลงสิ
นี่คือเพลงของทางค่ายเหรอ
เฮ้ยมันมีอีโนกินเหรอใช่แล้ว
เขาทำจมูกใช่ไหม
น่ารักเหรอ
นี่
ไม่ทำ
แค่ที่มันเป็น MV เจาะรูเจาะรูป่ะ
เขาจมูกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจมูกเป็นอย่างนี้ทั้งบ้านเลยตั้งแต่แม่
ใช่เหรอ แต่เขาไม่ขาวใช่ไหม
ค้ำๆหน่อย
เอฟอะไรเนี่ย6
แม่หก น่ารัก
ออกไปต้องทำงี้ป่ะเนี่ย
ทำ
นะ
แต่ของพี่แม็กอะเท่เว้ยเคยดูปะ
นั่งรถเห็นแล้ว
ให้ดู เรือเต่า
เช็ดให้ดูหมดเลย
นี่พี่วานหรือเปล่า
นี่ใครนะ
นี่พี่ซันนี่ The Winner
ซอมบี้ป่ะ
เพลงมันเลย
นี่พี่แม็ก ดู
รอ
หล่อหล่อว่ะ
ไหนว่าพี่น้ำแข็ง
ชอบอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
หน้าใครบอสการพี่แม็กหล่อกว่า
อ๋อไม่มีอะไรที่
รอสิมันกำลังโต มันก็ไปนานนี่เริ่มมาแล้วดูผู้หญิงนะน่ารักเอวีน่ารักมาก
ไหนขอดูผู้หญิงหน่อย
อยากได้เพลงสไตล์ไหน แต่ว่าอยาก ไม่อยากฟัง
เฮ้ยต้องสาวของไอ้บอสเลย อ๋อผู้หญิงคนนี้เล่น MV นี่ครับพลังแสงอาทิตย์ น่ารัก
พลังแสงอาทิตย์เป็นพี่ปอน
ผู้หญิงก็เหรอ
พี่ที่โรงเรียนนิวนี่แหละนางเอกน่ารักเลย
เอาเหรอ แล้วคนนี้เล่น MV อะไรวะ
ดูไม่เป็นสักอย่างเลยมึง
พี่ปอนน่ารัก
อ๋อไม่รู้มีของคนอื่นไม่ของผู้หญิงคนอื่นนะ
จินนี่ นุ๊กนิกอะพี่นุ๊กนิก
ไหนไหนไหน
ใครวะ
ทำไมเขามีทุกคนเลย ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ดู
พี่ที
ไหน ไหนดูหน้าคนที่ชื่อทีไหนคนที่ชื่อที
นุ๊กนิก
ไม่ใครอะ ใครอะ
ไม่รู้
แบบเป็นกลุ่มเหรอเนี่ย
ใครวะ
อยากดูหนังอะ
ใครวะ
แต่เขาแบบของเอ็มนี่เขาไม่ค่อยได้ออกสื่อเยอะใช่ปะ
หืม
ออกสื่อเยอะป่ะ
ตัวสมควร ไม่เห็นบอกเลยว่า
ผมพี่ไม่เคยเห็นเลยวะ
ของใคร
หมดเลย
AF5 พี่แต๊บอะ คนนี้พี่แต๊บ
รับไหน
พี่แต๊บ AF5
รับไหน
คนเนี้ยอ้วนๆอะ AF5 ไง
ก็รู้จักป่ะ พวกนั้นพวกเราจะรู้จักเรา
ถามว่าเขาอยากรู้จักเรา นี่วิธี
อ่า อายุเท่าไหร่
20 บาท
อ๋อ ได้ที่เท่าไหร่
ที่สองที่สาม
รอ
งงกับว่าพี่ทีกับพี่แอนใครได้ที่นี่กัน